และจากการที่เชอรี่มุ่งมั่นพัฒนาวิจัยน้ำหอมตลอดระยะเวลา แปด ปีตรงนี้ ไม่มีผู้ใดเคยแพ้น้ำหอมของเราเลย และเชอรี่ก็ยังไม่เคยผลิตน้ำหอมให้กับลูกค้าคนไหนแล้วมีการแพ้ และไม่ว่าจะแพ้หรือไม่แพ้ สิ่งหนึ่งที่เชอรี่จะนำมาแก้ไข ถ้ามันมีขึ้นมาหลังจากนี้จริงๆ บอกมาคำเดียว เราจะดูแลให้คุณทันที และมีโรงงานไหนรับผิดชอบให้คุณขนาดนี้บ้าง แต่เชอรี่รับผิดชอบให้คุณ เพราะชีวิตของทุกคนอยู่ในมือเชอรี่แล้ว เงินของทุกคนมีค่าสำหรับเชอรี่เช่นกัน และเงินของทุกคนก็เหมือนเงินของเชอรี่ ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเข้ามาให้เชอรี่ดูแล คุณต้องปลอดภัยและดีที่สุดเท่านั้นค่ะ